ค่ะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ดีมากค่ะวันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะต่อจาก แบบทบทวนที่คุณครูให้เมื่อตอนเช้าใช่ไหมคะเมื่อตอนเช้าคุณครูให้ทำแบบทบทวนหน้า137ใช่ไหม มาวันนี้คาบที่2นะคะคาบที่2เดี๋ยวเราจะทำหน้า138ก็คือเป็นการ เขียนอัตราส่วนจากข้อความที่เขากำหนดมาให้ซึ่งเราเคยทำไปแล้วเมื่อ ตอนต้นบทใช่ไหมคะก็คือเป็นการเขียนอัตราส่วนเดี๋ยวเรื่องนี้คุณครูจะออกข้อสอบด้วยนะคะมาดูข้อที่1กันนะคะข้อที่1เขากำหนดมาให้ว่าช่างทาสี3คนทำงานเสร็จในเวลา4วัน มองเห็นไหมคะบนพอยต์มองเห็นไหม เดี๋ยวคุณครูขยายให้มันใหญ่กว่าเดิมนะ
ครับ
เห็นนะครับโอเค เขากำหนดมาให้ว่า ทุกคนเปิดหน้า138แล้วยังคะ ข้อความที่เขาให้มาข้อสอบก็เหมือนกันครูจะให้ประมาณนี้แหละว่าสมมุติว่าคุณครูให้มาว่าช่างทาสี3คนทำงานเสร็จในเวลา4วันทีนี้ให้นักเรียนเขียนข้อความนะเขียนยังไงแบบนี้เลยอัตราส่วนของจำนวนช่างทาสี เป็นคนต่อเวลาทำงานเป็นวันคือ3ต่อ4เขียนอย่างนี้เลย ยากไหมคะแบบนี้ยากไหม อันนี้ตัวอย่างข้อที่1นะคะ อัตราส่วนของจำนวนช่างทาสีเป็นคนต่อเวลาทำงานเป็นวันคือ3ต่อ4เสร็จแล้วยังครับ เสร็จแล้วยังเอ่ยนุชฟาเดียเสร็จแล้วยังคะ
ยังครับ
ให้เวลาอีก1นาที ทุกคนเสร็จหรือยังคะมาสตูดิน่าเสร็จหรือยังคะมิสดอนเสร็จยัง
เสร็จแล้วครับ
โอเคนิสรินเสร็จหรือยังคะนิสรินเสร็จแล้วนะคะ โอเคนุรฟาตีนนุรฟาเดียอาริสเสร็จหรือยังครับอาริส
เสร็จแล้วครับ
โอเคเดี๋ยวเรามาดูข้อที่2กันนะคะเขาบอกว่าชะเอมถักผ้าพันคอ2ผืนใช้ไหมพรม13ม้วนเวลาเราเขียนข้อความของอัตราส่วนคืออะไรคะอัตราส่วนของจำนวนอะไรคะเปลี่ยนจากช่างทาสีเป็นอะไร จำนวนอะไรคะ
ผ้าพันคอครับ
เก่งมากครับ เขียนเลยอัตราส่วนของจำนวนผ้าพันคอ เป็นอะไรคะผ้าพันคอเป็นอะไรเอ่ยหน่วยของมันเป็นอะไรคะ เป็นคนไหมหรือว่าเป็นอะไร
อื่นนะ
เป็นผืนนะคะเราก็เปลี่ยนจากคนเป็นผืน หน่วยของมันคือผืนนะคะ ต่ออะไรคะต่อจำนวนอะไรอีก ต่อจำนวนอะไรคะ
ต่อไม้พรมครับ
ต่อจำนวนไหมพรมเป็นอะไรเอ่ย
ม้วนครับ
เก่งมากค่ะต่อจำนวนไหมพรมเป็นม้วนนะคะหน่วยของมันคือม้วน เป็นม้วน อะไรต่ออะไรคะ2ต่อ
13ครับ
เก่งมาก2ต่อ13นั่นเอง ง่ายไหมคะ
แบบนี้ข้อสอบออกกี่ข้อครับ
3ข้อครับเรื่องนี้3ข้อ เดี๋ยวใกล้สอบเดี๋ยวคุณครูให้
มาไม่เป็นครับ
อะไรนะคะ
ทำไมแบบนี้น้อยจังครับเพราะแบบนี้มันง่ายครับ
ง่ายใช่ไหมคะโอเคเดี๋ยวเอาหลายๆข้อไปเลย เดี๋ยวใกล้ๆวันสอบเดี๋ยวคุณครูจะบอกแนวข้อสอบนะคะว่าเรื่องนี้ออกกี่ข้อนะ ข้อ 2
ครับ
โอเคข้อที่2เสร็จหรือยังคะข้อที่2 ข้อที่2เสร็จแล้วยังคะ อารามินก็เข้ามาแล้วไอมานก็เข้ามาแล้วไอมานข้อที่2เสร็จแล้วยังเอ่ย เสร็จแล้วนะครับโอเคมาดูข้อที่3กันนะคะข้อที่3จะต่างกับข้อ1ข้อ2นะคะดูนะข้อ3เขาบอกว่ากระดาษรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าแผ่นหนึ่งมีความกว้าง21เซนติเมตรมีความยาว30เซนติเมตร ทีนี้เวลาเราเขียนในรูปอัตราส่วนเราจะเขียนว่ายังไงคะ อัตราส่วนของความอะไรเอ่ย อะไรคะ เนี่ยมีความกว้างก็คือเราก็เขียนว่าอัตราส่วนของความกว้าง ของความกว้าง ต่ออะไรคะ ความกว้างต่ออะไรเอ่ย มาดูที่กระดาษของเราเขาบอกว่ากระดาษรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าแผ่นหนึ่งมีความกว้าง21เซนติเมตรมีความยาว30เซนติเมตรแสดงว่าความกว้างต่ออะไรคะ ใครตอบได้ ความกว้างต่ออะไรเอ่ย
เซนติเมตรครับ
ยังไม่ถูกความเขาต้องการความกว้างกับอะไรคะอีกอันหนึ่งคือความอะไร ความกว้างต่อ
ยาวครับ
ความกว้างต่อความยาวเพราะว่าทำไมถึงไม่เอาหน่วยเพราะว่าหน่วยมันเหมือนกันนั่นเองเดี๋ยวเราเขียนตอนท้ายนะคะแล้วก็เขียนว่าต่อความยาว ต่อความยาวของอะไรคะของอะไรเอ่ย
กระดาษรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า
เก่งมากค่ะของกระดาษสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ ก็เขียนให้หมดเลยของกระดาษ สี่เหลี่ยมผืนผ้า คืออะไรเอ่ย คืออะไรคะ
21 ต่อ 30ครับ
เก่งมากครับเขียนแบบนี้เลย อันนี้ถ้าเราจะเขียนเหมือนข้อ1กับข้อ1กับข้อ2เมื่อกี้ก็ได้เหมือนกันนะคะแต่ว่ามันจะยาวเขาก็เลยสรุปใช้อันเดียวกันเลยก็คืออัตราส่วนของความกว้างต่อความยาวของกระดาษสี่เหลี่ยมผืนผ้าคือ21ต่อ30นั่นเองนะคะ ต่อไป ข้อ4ข้อ5ข้อ6ข้อ7เดี๋ยวคุณครูจะให้หนูลองทำเองนะคะ ลองทำดูนะเพราะว่ามันไม่ยากเลยแค่สังเกต ข้อความที่เขาให้มาแล้วก็เขียนเป็นอัตราส่วน
ครับ
ให้เวลา10นาทีพอไหม4 5 6 7เดี๋ยวคุณครูจะสุ่มถามนะถาม ใครเป็นผู้โชคดีข้อ4ถามใครดีเอ่ย ใครอยากได้ใครอยากได้คะแนน5คะแนนใครอยากตอบข้อ4บ้าง
ผมครับ
อามิรุอามาน ตอบข้อ4ยังไงคะตอบยังไงคะ
อัตราส่วนของ กองพลอ่านหนังสือ ต่อ ในเวลา
เวลาเป็นอะไรคะเวลาเป็นอะไรเอ่ย หน่วยของมันเป็นอะไรคะ
วันครับ
คือ
คือ2 ต่อ 280ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ280ต่ออะไรครับ
ต่อ2วันครับ
เก่งมากไม่ต้องเขียนวันนะเขียนว่า280ต่อ2เฉยๆนะคะเก่งมากอามิรุได้5คะแนนต่อไปข้อ5ให้คนอื่นต่อนะข้อ5ใครอยากได้5คะแนนบ้างคะข้อ5มีใครอยากตอบไหม
ถ้าไม่มีใครตอบให้ผมอีกข้อหนึ่งก็ได้ครับ
โอเคเดี๋ยวรอเพื่อนก่อนนะถ้าเพื่อนไม่ตอบเดี๋ยวจะให้อามีรุนใหม่นะ อาริสจะตอบข้อ5ไหมครับ มาสตูดิน่าตอบข้อ5ไหม นุรฟาเดียจะตอบไหมข้อ5เงียบไปเลยไหนอยู่ไหนกันหมดเอ่ย นุรฟาตินจะตอบไหม เอา5คะแนนไหม วันนี้อาริสยอมแพ้เหรออาริสอยู่ไหนเอ่ย เร็วนับ1 ถึง 3ใครจะตอบข้อ5บ้างถ้าไม่มีใครตอบจะให้ อามีรุอามานะคะ อามีรุตอบเลยลูกตอบข้อ5
อัตราส่วนของข้าวต้มมัดเป็นมัด ใช้ข้าวเหนียว เป็นหกเป็นกิโลกรัม
คือ
150ต่อ คือ150ต่อ6
เก่งมากค่ะเห็นไหมแสดงว่า อามิรูทำได้เข้าใจใช่ไหมคะ เดี๋ยวที่เหลือไม่ต้องเฉลยนะคะเดี๋ยวลองให้เพื่อนเขาทำเองนะคะ
ใช่ครับ
โอเคไหมคะ เดี๋ยวถ้าทำเสร็จแล้วถ่ายรูปส่งคุณครูเหมือนเดิมนะวันนี้ฝากการบ้านเฉพาะหน้า138นะคะ
ครับ ครับ
ค่ะ แค่นี้ก่อนนะมีใครสงสัยตรงไหนไหมคะมีใครจะถามอะไรเพิ่มเติมไหม
ไม่มีแล้วครับเพราะผมเข้าใจแล้วครับ
เก่งมากครับแค่นี้ก่อนนะคะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับ
ค่ะ